เย้ สวัสดีทุกคนเลย วันนี้อยากฝากของแพงเนาะ ถ้าคุณไม่อยากต้องเจอขโมยนะ หรือว่าใครๆก็ตามมาเอารัดเอาเปรียบหรืออะไรก็ตามเนาะ ก็จงรู้จงตื่นรู้สัจธรรมที่แท้จริงนะ เห็นไหมหลักการไม่รู้เนี่ยมันแพงมาก วิธีก็คืออะไรรู้ไหม ไม่เล่าเรื่องที่ตัวเองไปเจอเรื่องไม่ชอบ เรื่องซวยๆ เรื่องเฮงๆใดๆก็ตาม เรื่องไม่ฟินเนาะ เรื่องไม่ ที่เราไม่ชอบนะ ไม่ฟินก็เลิกเล่าตั้งแต่วินาทีนี้เนาะ บางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเล่าเรื่องอะไรนะ อย่างเมื่อกี้ตัวอย่างก็คือไปเที่ยวต่างประเทศเนาะ แล้วก็ไปเจอขโมยใดๆก็ตามเนาะ นั่นแหละคือความกลัวที่ถูกส่งต่อมานะ ถ้าเราอยากสร้างแบบเดียวกันกับเขา หรืออยากเจอขโมยก็ทำแบบเดียวกันกับเขานะ <laughs> แต่ถ้าไม่อยากก็ทำตรงข้ามนะลูกนะ ให้โฟกัสแต่เรื่องที่เราชอบนะ แล้วก็ไปเที่ยวสนุกสนานแค่ไหนเนาะนี่แหละคือเรื่องเดียวที่ได้ผลนะ ถ้าไม่อยากเจอมันซ้ำๆก็เปลี่ยนเรื่องที่ต้องคุย เปลี่ยนเรื่องที่เราโฟกัส โอเคไหม วันนี้ก็มาด้วยรักเลย เพจครู Ploypilin Inspire ก็ฝากไว้เท่านี้ อันนี้อยากให้ดูวิวสวยๆ สวยมาก พร้อม